โอ้มันซึมอยู่แต่ว่าน้ำเติมมันว่าไอ้โต
สวัสดีค่ะ สวัสดี แฟนคลับ FC นะคะ บรรยากาศยามค่ำคืนเนาะ นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตอาการแม่โมกันนะคะ เรามาอัปเดตอาการแม่โมก่อนนอนนะคะ การขับถ่ายของน้องก็ปกตินะคะ ถามว่าแม่ควานว่ามีอาการเจ็บไหม นะคะ ก็บอกว่าไม่นะคะ ไม่เหมือนเมื่อวานนะคะ <laughs> สวัสดีจ้าคุณป้าประภาย มาค่ะ มาอัปเดตอาการแม่โมกันอ้าวพี่หลงก็มาครับ พี่หลงก็มาโหลิ้นห้อยเลยหนูไปไหนมาฮะ หนูไปไหนมา พี่หลงก็มาถามอาการแม่โมเหมือนกันนะคะ นิ่งอยู่ค่ะครูเจี๊ยบ ก็น้องก็ไม่ค่อยมีอาการ เจ็บท้องปวดท้องแล้วนะคะ น้องยังนิ่งนะคะหญ้าน้องก็กินได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ พี่หลงไม่เฝ้าน้องล่ะ <laughs> พ่อควานเฝ้าค่ะวันนี้ พ่อเลินเฝ้าน้องดาวนะคะพ่อเลินไม่ได้มานะคะ พ่อเลินเฝ้าน้องดาวอยู่ที่บ้านนะคะ พี่หลงก็มาเป็นเพื่อนแม่ค่ะนี่ พี่หลงมาเป็นเพื่อนแม่ มาดูอาการแม่โมนะคะ เราก็จะมาอัปเดตแค่ช่วงตอนหัวค่ำนะคะ ส่วนช่วง ดึกๆนะคะ เราก็จะให้แม่โมได้พักผ่อนนะคะ ก่อนที่น้องจะปวดท้องหรือเจ็บท้องนะคะ ก่อนคลอดนะคะ ให้น้องได้มีเวลาพักผ่อนเยอะๆนะคะ เราก็จะไม่รบกวนน้องเนาะ เราก็จะกลับไปนอนที่บ้านนะคะ ก็ฝากแค่แม่ควานนะคะ สวัสดีจ้ะแม่วอน แม่โมขอให้คลอดง่ายๆเด้ออีหล่าจ้าค่ะคุณดอกอ้อ อาการเป็นไงบ้าง กอดเสายังยังค่ะยังอาการยังปกตินะคะ เหมือนน้องยังไม่ปวดนะคะ ถ้าน้องปวดถี่ๆหรือว่า น้องมีอาการแปลกไปกอดเสาหรือว่าหูกางนะคะ นั่นแหละค่ะ น้องก็จะเริ่มมีอาการปวดท้องแล้วนะคะ แต่วันนี้น้องก็ยังปกติอยู่เนาะนะคะ น้องยังไม่มีอาการปวดท้องนะคะ เราก็จะไม่รบกวนน้องนะคะ เรามาแค่อัปเดตอาการตอนหัวค่ำนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องมีอาการปวดท้องหรือว่าน้องกระวนกระวายยังไง ก็จะฝากพ่อควานให้โทรตามนะคะ เพราะเราจะไม่รบกวนน้องเนาะให้น้องมีเวลาได้พักผ่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามา ไลฟ์ให้ FC ได้ดูบ่อยๆช่วงนี้นะคะ น้องก็จะไม่ได้พักผ่อนเนาะเดี๋ยวรอให้น้องปวดมากๆช่วงนั้นเราก็จะมาอัปเดต ตลอดเรื่อยๆนะคะ ให้น้องจนคลอดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้น้องพักผ่อนไปก่อน เพราะน้องยังไม่มีอาการปวดนะคะ เดี๋ยวเรา พรุ่งนี้ถามว่าแม่โมจะไปเข้าโรงเรียนไหมนะคะหนูก็แนะนำแม่ควานว่าไม่ต้องพาน้องไปเนาะให้น้องอยู่ที่บ้านนะคะแต่ว่าให้พ่อควานกับแม่ควานนะคะไปทำงานที่บ้านแทนนะคะ เพื่อจะได้มีรายได้ช่วงระหว่างที่แม่โมนะคะรอคลอดนะคะ ก็ให้ถือว่าแม่โมได้พักผ่อนไปในตัวนะคะส่วนเรื่องอาหารก็มีแม่ FC สั่งจองมาเราก็จะเอามาให้แม่โมเหมือนเดิมนะคะ ขอให้คลอดง่ายๆนะคะแม่โมจากพี่พิมพ์ค่ะขอบคุณค่ะพี่พิมพ์ ค่ะ ส่วนเรื่องอาหารนะคะแม่ๆ FC สั่งจองมาเราก็จะให้พ่อควานนะคะไปเอานะคะแม่เขียวหรือว่า แม่ควานก็จะไปทำงานกับเราเหมือนเดิมนะคะส่วนรายได้เราก็แบ่งให้เหมือนเดิมเรื่องหญ้าเราก็แบ่งให้เหมือนเดิมนะคะมีแม่ FC สั่งจองมาให้แม่โมเราก็จะเก็บไว้ให้แม่โมนะคะเราก็ให้แม่ควานเอามาให้แม่โมกินเนาะนะคะเราจะไม่ให้แม่โมไปทำงานนะคะไม่ใช่ว่าอะไรเพราะว่าสงสารน้องให้น้องได้พักผ่อนก่อนคลอดนะคะน้องจะได้มี บางทีบางวันน้องก็อาจยืนหลับบ้างนะคะแต่ว่าไปที่โรงเรียนเนาะเด็กเยอะนะคะน้องก็ไม่ได้นอนเนาะน้องจะได้พักผ่อนไปในตัวนะคะช่วงรอคลอดเนาะค่ะแม่ควานก็จะไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ ใช่ค่ะเป็นห่วงพ่อควานแม่ควาน กลัวไม่มีค่าใช้จ่ายระหว่างคลอดนะคะมันต้องหลายอย่างนะคะไหนจะหาไม้มาทำคอกนะคะไหนจะโอ้หลายๆอย่างค่ะมีพิธีนู่นนี่นั่นไหนจะเซ่นไหว้ปู่กรรมอะไรหลายๆอย่างนะคะช่วงช้างคลอดลูกนะคะ เราเคยเห็นตอนช่วงน้องดาวคลอดแล้วเพราะว่าช่วงนั้นเราก็ไม่มีรายได้อะไรนะคะต้องจับเป็นหนี้เป็นสินเขามานะคะมันก็จะลำบากแต่ถ้า แม่ควานไปทำงานที่บ้านนะคะก็จะมีรายได้เก็บไว้สะสมไว้เพื่อจะมาเตรียมตัว ตอนแม่โมคลอดนะคะ ยังไงเราก็ไม่ทอดทิ้งกันค่ะแม่ควานกับพ่อควานก็จะได้ไปทำงานเหมือนเดิมนะคะตัดอ้อยตัดหญ้านะคะเพราะว่า พ่อควานแม่ควานแม่โมมีหลายคนเนาะแบ่งกันไปได้ค่ะ โอ้ขอบคุณ FC ทั้ง172ท่านนะคะที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ อ๋อตอนนี้น้องก็เริ่มนะคะเริ่มง่วงแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อคืนนะคะน้องก็มีอาการเจ็บเตือนเนาะน้องเจ็บเตือนนะคะ สวัสดีค่ะป้าต้อยอ้าวไหนบอกว่าป้าต้อยเข้าช่องหนูไม่ได้ไง โอ้โฮดูนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่จ๊ะเอ๋ขอบพระคุณมากๆนะคะ เหมือนช่วงนี้น้องยังนิ่งนะคะ เรารอดูช่วงสะดือน้องยุบนะคะ ตอนน้องดาวคลอด
ว่าเลยสร้างอะไร
กะตารู้โตนพ่อควาญช่วยกันทำคอกตามสภาพแม่นค่ะ
แม่แต่มันลง
ไม้ไผ่นะคะ หนูก็ต้อง ไปขอ <chuckles> ซื้อเขาแบบราคาถูกมาทำคอกนะคะ ช่วงนั้นก็ค่าเครื่องดื่มเครื่องอะไรหนูก็ไปเซ็นเขาไว้นะคะ พอดีนะคะ มีร้านที่รู้จักกันเนาะสนิทกันนะคะ ให้เซ็น หนูก็ไปเซ็นเขาไว้ก่อน
ยังโมโหท่านมันเอาคนหูเป็นยังไง คือตัวอะไร
สวัสดีค่ะ
เอา ยัง
มื้อนี้วันหยัง
ไม่วันสุกมือก็
เขาก็เลยใหญ่เงินอยู่นำไป
เตากับพัก
ขอขอบพระคุณ
สร้าง
ดูค่ะ
ทีมงานในช่อง
สวัสดีค่ะพี่ก้อย
เอา เลยเอาสร้างเอามือไป
แม่โมอาการยังคงที่นะคะ สวัสดีค่ะพี่เอ็ม สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ทั้ง 204 ท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ แม่โมอาการทรงตัวนะคะ หญ้าก็กินได้นะคะ ดูเหมือนน้องจะง่วงนะวันนี้นะคะ นอนเอาแรงนะคะแม่โม เดี๋ยววันที่แม่โมเจ็บจริงน่ะ ไม่ได้นอนเลยนะ เห็นแม่แป้งไหมร้องทั้งคืนเลย แม่แป้งก่อนจะคลอดน้องดาวก็ร้องทั้งคืนนะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
เราคนสร้างไฟมาลง
ไม่ทันสดก็ดูแห้งนะคะ
ทางเข้าวัด
ไม่ทันสดก็ดูแห้งได้ค่ะ
ไปในทางสร้างเลย
ดีนะคะที่นี่ค่ะ ทางโครงการเขามีนะคะ มีงบมาให้ทำนี่พอดีนะคะ ก็แม่โมก็ได้อยู่ร่มพอดีเลยค่ะ
ตายไปมันต้องมีมัน
ส่วนเรื่องที่จะทำคอกให้แม่โมนะคะ นี่เราต้องรอถามก่อนนะคะ ถามทางโครงการก่อนว่า จะทำได้ไหม จะมีสถานที่ตรงไหนทำได้นะคะ เพราะว่านี่มันก็เนาะ มันคับแคบไปหน่อยนะคะ ที่บ้านของแม่โมนะคะ ใช่ค่ะ ท้องแรกค่ะ แม่โมเป็นท้องแรกนะคะ
คือไม่สร้างเลยนี่
แม่โมเป็นท้องแรกนะคะพี่พึ่ง
ก็คือไปเห็นมันเลย ทาง
ท้องแรกเหรอคะ
คุณน้ำเนี่ย
มาค่ะ มาเป็นกำลังใจให้แม่โมก่อนนอนกันนะคะ อ๋อ <chuckles> ค่ะ พี่วัน เดี๋ยวหนูจะบอกแม่โมว่าอย่าเพิ่งคลอด เดี๋ยวรอให้บ้านพี่เดือนเสร็จจะได้ไปฉลองด้วยกัน เพราะว่าแม่โม <chuckles> ก็ไปอยู่ที่โรงเรียนจนเป็นเด็กอนุบาลแล้ว <chuckles>
คนไม่ได้มือ
เป็นคุณแม่ยังสาวค่ะ แม่โม คุณแม่ยังสาวค่ะ ลูกแรกนะคะ
ของกิน
คุณเบญจมาศ ใช่ ขอให้แม่โมคลอดง่ายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนบ่เมื่อยคนบ่
สายหลายอย่าง
คอยคนม้วนเอาคอยเนาะมันอ้วนใหญ่อ้วนมัน
ดูอาการน้องก็เหมือนน้องก็ไม่เจ็บนะคะช่วงนี้น้องไม่เจ็บนะคะ
เป็นคน ครับคนไทยคน ปอเตียงที่เขาเตียงเขาตื่นเขาที่มองไงเขา
อาจจะเจ็บ ห่างๆคือแบบ 2-3 ชั่วโมงเจ็บครั้งอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ยังห่างอยู่นะคะ ยังไม่เจ็บถี่ๆนะคะ แต่เราก็จะกลับไปนอนที่บ้านกันเนาะ รอพ่อควานแม่ควานโทรดีกว่า
นอน นอนง่าย
จะไม่เป็นการรบกวนน้องนะคะ
ถ้านอนแบบนี้นอนหลับ
แล้วก็ถ้าพ่อควานแม่ควานโทรไปเราก็จะรีบมานะคะ
ต้องให้จ้อไปใส่มันนอนในจอเนาะคืออะไรนอนในจอเลย
เราไปจอดหนาลงบ่ได้
แล้วลงไปคอยโอ้ยจอ
ขอบคุณค่ะพี่เจี๊ยบ เอ้ย ครูเจี๊ยบ
มันน่าผิดนะ
ไอ้มันเป็นไง
คืออะไรก็
ก็ภาวนาให้แม่โมนะคะ คลอดง่ายๆนะคะ
นั่งหา
คลอดง่ายๆเหมือนแม่แป้ง แม่แป้งก็คลอดง่ายนะ
รู้ทำไม ที่จะส่งคนมาที่ผมกินอยู่
แต่ว่าเฮาก็เป็นบาผลไม้เราไปก็เลยเป็นลูก ตามขวดน้อยวิ่งขวดใหญ่มันขึ้นไปโต๊ะ
ว่า
เฮานอนไปก็ได้
ยังค่ะ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะ
คอยว่าครับ
พอเอาหญ้าลงรถแล้วก็รีบมาทางนี้นะคะ เดี๋ยวมันกลัวมันจะดึกก่อนแม่โมจะหลับก่อนนะคะ
ถ้าเบาๆนะไป ที่
เดี๋ยวไม่ได้อัปเดตอาการแม่โมให้ FC ได้ดูกัน ก็เลยมาทางนี้ก่อน กลับไปค่อยจะไปทานข้าวนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทานข้าวค่ะ
งานยัง แต่ไปงานแล้วไปเตรียม
ถ้าฝนตกแม่โมจะอยู่แบบไหน ก็นี่แหละค่ะ แม่โมก็อาศัยร่มตรงนี้ไปก่อนนะคะ เป็น ร่มที่โครงการเขาทำให้นะคะ
เออนี่แรปออก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูก็ว่าหนูจะไม่สบายอย่างว่าแหละค่ะ คอเนี่ยมันเริ่มเจ็บแล้ว มีอาการเสียงแหบเจ็บคอแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ไลฟ์ต่อเนื่องกันนานๆด้วยนะคะ เนาะ แม่โมยังตาใสแป๋วอยู่ ง่วงหรือเปล่า ง่วงก็นอนจ้า
คือมันนี่ละเอาช่วงรับอะไรรับเป็น
เอาแบบแต่ว่าเราไปอยู่
สวัสดีค่ะ คุณพี่พิสมัย
เออทุกคนได้เจ้าเอิญยังเจ้าซื้อถึงเอิญเคยได้เงินเนาะ
ไม่ใช่ คือว่าเธอขายแต่เธอทำไมไม่ขาย
ใช่ค่ะแม่โม หนูว่ายังไม่คลอดง่ายๆหรอกแค่เจ็บเตือน แต่ก็เราอยากให้น้องพักผ่อนนะคะ
เรื่องเขาเลยเราดี เอาพอดีเขาไปขายของเลย
ขอบคุณค่ะครูเจี๊ยบ
เออ เสียงมันเขา
หนูว่าหนูไปแน่ๆเลยพรุ่งนี้หนูจะตื่นได้ไหม
เขาทำเล่นโคตร
เมื่อเช้าหนูตื่นขึ้นมานะคะ
เอาโค เอาถึง
หนูไม่ได้ไปช่วยแม่เลิศรักช่วงเช้าๆ เพราะว่าหนู
โอ้ยก็ตามลงเลยลุกตาม
แม่วอนเสียงแห้งๆ ใช่ค่ะ หนูเก็บคอค่ะพี่พิสมัย
แต่ถูกว่า
เหมือน
โอ้ยคือมันไงเนาะ คำพูดของมันต้องคือคอเลยไม่นานตึ้งเลย
หนูเก็บคอเหมือนจะไม่สบายค่ะเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาตาหนูก็บวมนะ ปกติเขาจะบวมกันข้างบนนะคะ แต่หนูบวมข้างล่าง <chuckles>
ให้เรา คืออะไรมัน
ยังค่ะพี่แนนนี่ยังไม่มีอาการใกล้คลอดนะคะ
มันไปตึ้งเลย มันตึ้งคนเลยทำไม
ตอนกลางวันนะคะ หนูก็อยากสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับ FC หนูก็คุยกันเล่นสวนเสเฮฮายังไงก็อย่าไปถือสากันเนาะถือว่าสนุกคลายเครียดกันนะคะ FC ที่หนูพูดคุยเล่นเฮฮากันก็นะคะ เพื่อสร้างความสุขให้กับแฟนคลับ FC นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ๆ FC นะคะที่เป็นห่วงนะคะที่หนูสวนเสเฮฮากันตอนกลางวันนะคะเพื่อสร้างสีสันเพื่อสร้างความสุขให้ FC เพื่อไม่เครียดนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ นมัสการค่ะอาจารย์เสริมศักดิ์ พี่น้อยสวัสดีค่ะแม่วันสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แนนนี่ขอบพระคุณมากๆนะคะ
โอ้ยายลาเลยยาย โอ้เร็วเร็ว โอ้เร็วเร็วจะพูด ตัวนี้ที่กินออกมาลงที่ว่า
เอาหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า
จะไม่กินวะ จะไม่กิน ไป ไป ไปจะไม่กิน
เอาว่า
ฮะ เดี๋ยวไปเอาคู่จับให้
<laughs> หลงเอ้ยผู้ใดมากกับเฮาเหมือนเนาะเจ้านี่ หลงบ่เอาบ่เอาหลงหลงมานี่ หลงหลงหลงบ่แม่นเฮียนเฮาได้ลูกมานี่ ผู้ใดมากกับแต่เฮาเพิ่นเนาะ นอนจิบน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นนะคะส่วนน้ำร้อนหรือน้ำเย็นห้ามเด็ดขาดนะคะเพราะจะทำให้เสียงหายไปเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะพี่ก้อย ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นห่วงนะคะ ไม่ท้อค่ะเสียงแหบเสียงแห้งแค่ไหนก็จะพาเพื่อนๆไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะคะ แม่โมใกล้คลอดหรือยัง ยังค่ะยังนะคะ ยังนะคะยังไม่ใกล้คลอดนะคะโอ้ คือเฮาเป็นชุดเลยบัดนี้ ค่ะลูกชายแม่ควานนอนยังยังค่ะยัง อยู่บ้านค่ะอยู่บ้าน ยังคึกอยู่นะคะตอนนี้ได้กินหญ้าที่แบบ หวานๆแล้วไม่ยอมกินหญ้าบาน่าให้เลยไม่ยอมกินหญ้าที่หนูปลูกให้เลยตอนนี้รอกินแต่หญ้าหวาน รอกินแต่หญ้าหวานกับหญ้าตุ๊กแกแล้วก็อ้อยนะคะ ไม่ยอมกินหญ้าที่ปลูกให้เลยเพราะว่าหญ้าพวกนั้นเขาจะกินง่ายนะคะหญ้าที่เรา นำมาจำหน่ายเขาจะกินง่ายนะคะสวัสดีค่ะสุจิตาน้องสุจิตานะคะ
แม่นบ่
เลือกกินแม่นค่ะเลือกกินเพราะว่าน้องอาหารที่เราเอามานะคะน้องจะกินง่ายกว่านะคะเพราะว่าหญ้าตัวนั้นมันเริ่มมีลำแข็งแล้วน้องก็ไม่ค่อยจะกินนะคะส่วนแม่แป้งกับพี่เดือนก็กินค่ะหญ้าที่เราปลูก
ต้องเอามานำ เรื่องอยากได้แต่ของงามมาใส่ว่าปลาของขี่โมมาใส่ขี่โอ้โหขี่โค้ง
โอ้โฮดูค่ะ ท้องแม่โมใหญ่มากนะคะตึงมากนะคะ
เจ้าเลยมารับ คนมา เราอยู่สักอย่าง
ใช่ค่ะหมูดาวดีดทั้งวันเลยถ้าน้องกินอิ่มนะคะสุขภาพน้องดีน้องก็จะอย่างงี้แหละค่ะ คึกได้ถ้าน้องคึกแบบนั้นนะคะพ่อควาญแม่ควาญก็ดีใจโล่งใจแหละค่ะถ้าเห็นสุขภาพเขาแข็งแรงอย่าปิดเด้อ <chuckles> ฮ่าๆลูกชายเทวดาของแม่ๆ FC แม่นค่ะ
เรื่องไป
หนูปลูกไว้แค่หน้าบ้านนะคะไว้เป็นพันธุ์เนาะหนูก็มี มีน้ำรดอยู่ค่ะหนูก็ปลูกไว้นิดหน่อย ไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ
ไปหา FC เจ้ามีเงินกับซื้อ FC เนี่ยพอ FC มีสร้างอยู่เนาะ ซื้อมือทำอยู่เลยคือหลังนี่นะซื้อเดือนนี้มือคือคนจะไปอยู่อ่ะถ้า FC เจ้าซื้อมานี่แต่อยู่คือหลังนี้เลย เจ้าเออเขาไปคอยเป็น FC คอยซื้อให้เลยวะ
<chuckles> คนที่มีช้างแฝดนะคะไม่ใช่ว่าจะมีกันง่ายๆนะคะแม่ๆ FC เพราะว่าคนที่มีบารมีจริงๆถึงจะได้นะคะ
งูไผ่งูไผ่เนี่ยมันมีงูคนเหมือนงูลุงคนเลย
ใช่ค่ะหนูว่ายังไม่มีอาการของอาการช้างจะคลอดลูกนะคะเดี๋ยวรอช่วงดึกๆเนาะยังไงก็จะให้พ่อควาญแม่ควาญโทรติดต่อไปนะคะเราก็จะได้มาอยู่เป็นเพื่อนนะคะมาช่วยกันนะคะมาดูอาการมาดูแลนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้าดวงรัตน์ <chuckles>
ไม่รู้
สวัสดีค่ะสวัสดีรอบค่ำนะคะ
ได้
เห็นดาวกินอ้อยน่าอร่อยมากเลยค่ะน่าฟินมากใช่ค่ะน้องดาวชอบมากอ้อยหวานนะคะ หนูดาวเป็นลูกเทวดาแม่วอนรักหนูดาวที่สุดขอบคุณค่ะขอบคุณที่รักและเมตตาน้องดาวนะคะ
อาหู
สวัสดีค่ะพี่เมย์จ๋า กินข้าวหรือยังแม่วอนยังเลยค่ะยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะ เป็นอะไรคะคุณเมย์จ๋าทำไมถึงจะได้ไปโรงพยาบาลเนาะ สวัสดีค่ะคุณพี่อิงดาว ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ
เออ
มึงไปไหน
เออ
ไอ้เต้นได้ไหม
นี่เขาจะมานอนเฝ้าโมเม
อ๋อรักษาสุขภาพด้วยนะคุณเมย์จ๋ารักษาสุขภาพด้วยนะคะ น้องดาวชอบของหวานใช่ค่ะน้องดาวชอบของหวาน สวัสดีค่ะพี่แขกกินแลงแล้วไปไผอยู่เป็นหมู่บักนาย พ่อเลินอยู่ค่ะหนูยังไม่ได้ทานเลยข้าวเย็นน่ะนะ
หาอะไรจะขึ้น แล้วมึงกลัวอะไรมึงเนี่ยฮะมึง
ใช่ค่ะคุณพี่อิงดาวพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดค่ะพรุ่งนี้โรงเรียนของเราเปิดมีทุกอย่างเลยนะคะมีอาหารให้น้องๆ4อย่างนะคะมีอ้อยนะคะและมีหญ้าตุ๊กแกแล้วก็มีหญ้าหวานพร้อมด้วยกล้วยนะคะแม่ๆ FC ก็สามารถสั่งจองได้เลยให้น้องๆได้เลยนะคะพรุ่งนี้อาจโทรศัพท์อาจจะสะดุดบ้างนะคะไลฟ์สดได้ไม่ได้บ้างยังไงก็รอลุ้นกันเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ไฟดับนะคะก็จะทำงานกันแต่เช้าหน่อยนะคะ
ไอ้เด็กเจ็บงาน แล้วไอ้พงไปไหนไอ้โม่อยู่เนี่ย
นี่มันจะทำอะไร
ฮะ อยู่ในไอ้โม่อยู่ในพง
อยู่บ้าน
พี่สาวคนหนึ่งอย่างนี้ โอเคเลย
อีนั่นอีมันอยู่ไหนมัน
อยู่นี่
มันชื่ออะไร
อยู่
เอ้ยอยู่
อยู่
ขอบคุณค่ะพี่แขกยังบ่ทันได้ทานค่ะ หนู พากันลงหญ้าเสร็จหนูก็มาดูอาการแม่โมเลยให้พ่อดาวอยู่ที่บ้านเป็นเพื่อนน้องดาวนะคะ
เขาคนดุ
โอ้โฮแม่โมกินอ้อยชิวๆค่ะขอบคุณพี่อ้วนนะคะขอบคุณแม่ๆ FC ทุกๆท่านที่ร่วมสั่งจองอ้อยมาให้แม่โมนะคะของหวานนะคะ
เล่นหม้ออะไร
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เอม คือบ่คือบ่แม่ดาว ไม่หรอกพี่น้องบ่ออกง่ายดอกค่ะเบิ่งทรงแล้ว คือสิบ่ออกง่ายดอกค่ะ รอแม่ๆ FC โควิดหายพู้นล่ะหวาจั่งสิออกนี่
มีอาเนี่ยเป็นเส้นกับอีตัวนั้นแหละ
บ่คือดอกค่ะพี่น้องบ่คือดอกไปนอนโลดพักผ่อนค่ะเดี๋ยวมื้อน้องเจ็บแรงๆอีหลีหนูสิเล่น LINE ไปเด้อหนูสิโทรบอกให้ลุกขึ้นมาเบิ่ง
ชื่อฟูจิเนาะ เป็นคนก็
มึงเรียนยังไง
นั่งฟัง
มึงตกลง
ยัง
ฮะ
แบงค์มออะไรมอสอง
เรียนอะไรพี่แบงค์มาครับมสอง มึงไม่เรียนห้าเลย
กลัวอะไรอะแบงค์
เรื่องเคยเรียกไม่รู้พี่โดน
ลุ้นกันต่อไปค่ะช่วงหลังๆนี้หนูอาจจะไม่ค่อยได้มาไลฟ์น้องเท่าไรนะคะเพราะว่าน้องยังไม่มีอาการเจ็บเนาะก็จะห่างๆเว้นๆไปบ้างนะคะหนูก็ไม่อยากจะมารบกวนน้องมากเกินไปแล้วอีกอย่างน้องก็มีช่องของตัวเองก็เปิดโอกาสให้แม่ควาญได้ไลฟ์อัปเดตของอาการของน้องไปเรื่อยๆนะคะก็ช่วงนี้จังหวะนี้ต้องการให้แม่ควาญนะคะไลฟ์เพื่ออัปเดตอาการช้างตัวเองให้แม่ๆ FC ได้ดูนะคะ เผื่อนะคะเผื่อยอดติดตามของแม่ควาญนะคะ จะได้ขึ้นนะคะ มียอดซับเยอะๆ
จะได้
เพื่อจะมีรายได้นะคะ เพื่อจะเลี้ยงตัวเล็กในอนาคตนะคะ ก็ยังไงก็แม่ๆ FC ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้แกด้วยนะคะ เพราะว่าแกอาจจะคุยยังไม่เก่ง ก็ อาจจะไม่รู้อะไรไปบ้างนะคะ แม่ๆ FC ก็แนะนำแกได้นะคะ
จะได้จะทักทายหน่อยวะ
เร่งว่า
ขอบคุณค่ะคุณป้าดวงรัตน์ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามให้แกด้วยนะคะ เพราะว่า
พอมันหลอกคืนเลย
แกก็เปิดช่องใหม่ได้ไม่นานนะคะ คนติดตามก็ยังไม่เยอะนะคะ
อ่านพอเส้นมันบอก
แกก็เป็นแบบ พูดไม่ค่อยเก่งบ้าไม่ค่อยเก่งด้วยนะคะ ยังไงก็
ต้นเนี่ยทองใบต้นด้วยเนาะ
ไปเป็นกำลังใจให้แกด้วยนะคะ
เมียก็ต้องได้แม่เพื่อนได้
ยังค่ะ ยังไม่ใกล้คลอดหรอกค่ะคุณหนูเวียง
ไปโซ่
สงสัยอีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นู่นเลยค่ะ
ไปดังมันเอาแม่เพื่อน
พูดนะ
เนี่ยค่ะ
ที่มึง
<chuckles> ใช่ค่ะพี่น้องหนูเห็นพี่น้องอะมาบ้านหนูอะอยากนอนทุกวันเลย
ฮะ
พี่ไร
ดึกหน่อยพี่น้องก็ไม่ไหวแล้วอยากแต่นอนง่วงแต่นอน
ที่มึงซื้ออะไรคือยังไงเพื่อน เขาไปเกี่ยวอะไรทำเพื่อน
พี่ไหน
พี่บ้านมึงคืออะไร
ชื่อช่องว่าอะไรคะ
เด
ช่องพังโมเมค่ะ
ใหญ่หลงใหญ่แล้วเนาะ
ชื่อแม่นบอแม่เขียว แม่เขียวชื่อช่องว่าชื่อช่องพังโมเมแม่นบอ นะคะพ่อแม่ควานก็อาจจะพูดไม่เก่งบ้าง บางช่องอาจจะไม่เห็นนะคะ ไม่ค่อยเห็นหนูมาไลฟ์หรือว่าไม่ค่อยเห็นหนูมาหนูก็อยากเปิดโอกาสให้แม่ควานได้ไลฟ์แล้วก็ได้โปรโมทช่องตัวเองด้วยนะคะ ยังไงแม่แม่ FC ก็อย่าลืมนะคะ ไปติดตามไปกดไลค์กดแชร์ให้แกนะคะ พอได้ มีรายได้นะคะ เพื่อจะเก็บไว้เลี้ยงเจ้าตัวเล็กเวลาคลอดออกมานะคะ อย่างเวลาคลอดออกมาก็ต้องบำรุงแม่โมนะคะ เพื่อให้มีน้ำนมให้น้องกินนะคะ ยังไงแม่ๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ไม่ได้เงินเดือน นานนายยืมซื้อเหล้าเหรอ โอเค
จ่ายตังค์ซื้อมึงไหมแล้ว
ทำไม
ซื้อข้าวดีกว่า
โอ้ยบ้าซื้อข้าวอะไรมึงให้จับกูได้มึงวะ
พี่หลงอย่าไปกวนแม่โมดีพี่หลงออกมา
เรื่องแล้วไม่ต้องมาพูด
พี่หลง พี่หลง
พ่อมึง
พี่หลงออกมาดิ พี่หลงไปทำอะไร มาเร็วเร็ว มาเร็ว
พูดต่อ น้าเป็นสงตากบเป็นไหมอ่ะ
แมนค่ะ หนูอยากให้เจ้าของช่องเป็นหลักนะคะ
มันสงสารมัน
ที่บ้าน
หรือว่าจับมันไม่เป็นอ่ะจับมันแล้วก็ปล่อยไป
จับมันเหี้ยอะไรวะพอมันไว้ทำมันโอ้ยมึงจับกินมันเหี้ย
เนี่ยคนมันบาปคนมันบาป เนื้อหมูแล้วกินทำไม
ไม่ได้กินเขาขายนากินนาวกินเลยนาเราขายเอง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวน้าเป็นคนกินน้าเนี่ย
กูกินไม่บาปเขาไปฆ่ากูกินไม่
เรื่องบาปเรื่องความเรื่องคุณเอง
ยังเลยค่ะแม่แป้งยังไม่มีข่าวดีเลยค่ะ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆนะคะ
อยู่
ชื่อช่องแม่เขียวนะคะ ชื่อช่องพังโมเมนะคะ พังโมเมนะคะ
อืม
ไม่ค่ะ แม่แป้งเก็บวันเดียวก็คลอดเลยค่ะ
ไม่เป็นไม่
แม่แป้งไม่ได้เก็บหลายวันนะคะเก็บช่วงประมาณตี 2นะคะ
น้าแป้นทำไมถึง แพ้
ก็ตอนเช้ามาช่วง6 โมง 7 โมงเช้าแม่แป้งก็คลอดน้องดาวเลยค่ะ เจ็บไม่นานนะคะ
วันนั้นที่เราไปวันจอเราดูตัวกันมัน ต้องเสียว่าเราไป
ในอนาคตหน้าน้าแป้นจะเป็นคนที่แบบ อะไรวะ
หนูได้อะไรทานข้าวเย็นเหรอคะวันนี้
น้าแป้นจะเป็นคนที่ จอมบานเออของมนตรา
หนูได้น้ำพริกค่ะ น้ำพริกแล้วก็นึ่งปลาดุก
มนตรา
งั้น ยังไงเดี๋ยวหนูขออนุญาตออกจากไลฟ์สดนะคะ
ปลาแผลคนจอ
โดนจับแล้วนายพรเทพ
มันแพ้เราบาปุ้ย
อำเภอเมืองจังหวัด
<chuckles> แม่โมออก <chuckles> ช้างแฝกหญิงมาเด้อดังระเบิดแน่ๆเพิ่นว่า
มันติดคุกไปดูนี่เขาจามมันติดคุกไปดู เอามาเช็ดจ่อย ขึ้นจามมันติดคุกไปดู
ว่าเทศเป็นคนบ้าน
ขอบคุณค่ะคุณพี่แลนใช่พี่แลนหรือเปล่าคะที่บอกว่าแม่วอนพักผ่อนหลายๆเด้อจ้า
เจ้าอัน ตัวก็จะ ไป
ก็ไม่ได้
ใช่ไหมคะ ใช่พี่แลนหรือเปล่า
เอาแล้วเจ้าว่าอีกแนวมันแล้วมาเคลียร์ได้น้องไปวันเดียว
ใช่พี่แลนหรือเปล่าเนาะ
มันจะ
ว้าย ไปก็บนเขาก็ต้องไปเหรอ
ผู้ดีก็ว่า
มันเป็นเรื่อง
ขอบคุณค่ะคุณเมย์จ๋า
ของเห็นอะไรคุณปรับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
มาทุกคนได้บอก
อ๋อ <chuckles> ขอโทษนะคะ หนูไม่ได้อ่านชื่อสักที หนูจำชื่อไม่ได้
เข้าไป
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ แม่วอนพักผ่อนค่ะ เอาแรงไว้มื้ออื่น
ข้าว
เอ้ย ขายผลไม้มื้ออื่นจ้า
ไม่ใช่
ลุงยังว่ายัง
อะไรวะ
ครับ
นี่คืออะไรไม่ใช่
ไก่
ทำอะไร ได้ไหมครับเอามาคั่วไหม เอามาคั่วไหม
งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตออกจากไลฟ์สดก่อนนะคะ
นี่มัน
เพื่อจะได้ให้แม่โมพักผ่อนนะคะ
ไฟ
หนูก็จะกลับไปทานข้าวอาบน้ำพักผ่อนเหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะ
คั่วไหม
เดี๋ยววันหลังหนูจะพามาดูน้องเมย์โมเมใหม่นะคะ
ทำอะไร ไปเหรอ
อาจจะ ไม่ได้มาไลฟ์บ่อยนะคะ เพราะว่าหนูอยากเปิดโอกาสให้แม่เขาช่องเขาได้ไลฟ์บ้างนะคะ ยังไงก็จะมาดูอาการให้เรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
ครัวแล้ว
สำหรับวันนี้ก็นอนหลับฝันดีค่ะ
นี่ครัวตับอยู่แก
ตื่นเช้าขึ้นมาสดใสนะคะ
ใส่ลงมาเหรอ
บ๊ายบาย
แต่ว่าเขาบอกว่า
ฮะ